เอาละค่ะช่วงนี้เรามาต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่กันเลยนะคะ ฟังเรื่องราวของคุณนายันค่ะไกด์ชาวอินเดียกับเรื่องราวของการเรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็สิ่งที่เขาชอบในประเทศไทยไปฟังกันค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักนะคะ อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ ตอนนี้จินก็อยู่ที่สนามบินนะคะ ที่กรุงนิวเดลีเลยค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับนายันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันต่อเนื่องกันเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นในหัวข้อว่านายันเนี่ยในฐานะที่เรียนภาษาไทย ไม่ใช่เรียนภาษาไทย ต้องบอกว่าเรียนที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่านายันเรียนเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษนะคะ อยู่ในอินเตอร์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านายันเนี่ยเขาประทับใจอะไรเมืองไทยบ้างนะคะฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Hello.
นายันช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าอยู่เมืองไทยมานานแล้วเนี่ยชอบอะไรในเมืองไทยบ้างคะ Yes, English or Thai?
Okay. <clears throat> Actually, when I studied in Darjeeling, so actually this is the opportunity for me. So I got an opportunity to study in Thailand. So in the year of 2009, I went to Thailand to study for my graduation, my bachelor degree.
2009, yes. Uh-huh.
So
In Darjeeling?
no,
In where?
in Thailand. From Darjeeling, I went to Thailand for my graduation,
In Thailand? Mm-hmm.
for my bachelor
So you finished your bachelor degree in
degree. No, I finished my higher secondary school in Darjeeling. Then I continue my graduation in Thailand.
Darjeeling, yes. Ah, okay.
So at that time, I became a monk. I ordained as a novice. At that time, I was just like 17 years old, something like that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I ordained as a novice.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So then I got a chance to study in Thailand in
Mm-hmm.
Songkhla. This is the branch of like a Mahachulo
มหาจุฬาลงกรณ์
Longkon Raja Vidyalaya in
อ่าฮะ
Ayodhya, right?
อ่าฮะ So Bayan maybe stop because I need to translate.
So this
เมื่อกี้จินบอกเขานะคะ ว่าเดี๋ยวขอให้จินแปลให้ท่านผู้ฟังสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอให้เขาเล่าต่อนะคะ ก็คือเมื่อกี้ค่ะบายันก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยบายันเรียนจบที่ดาร์จิลิงนะคะ ก็ดาร์จิลิงเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของดายันเนาะเป็นหนึ่งในเมืองของอินเดียนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอากาศดีมากๆนะคะ จินก็เป็นเมืองที่อยากไปแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ ก็ปักหมุดว่าจะไปนะคะ อยากไปเที่ยวบ้านเขาด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็บายันเล่าให้ฟังว่าพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะมาเรียนที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้บวชเณรนะคะ บวชเณรน่าจะประมาณอายุ 17 ใช่ไหมคะในยันอายุ 17 แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนที่สงขลา ซึ่งจะมีสาขาของมหาจุฬาอยู่นะคะ มันก็เรียนที่นู่นค่ะ จนกระทั่งจบค่ะ แล้วไงต่อคะได้นายัน
And what I noticed during my staying in Thailand, Mostly like a Thai people, they are very innocent, they are very lovely, and whenever we
อ
talk with
ืม
our friends, they smile and they reply us.
อือหือ
So like this, I had a many friends from Thailand.
โอ้
So all of them now is still in contact. Like sometimes we talk,
อ่าฮะ
how are you? So what are you doing like this?
อ่าฮะ nowadays right
Yeah, nowadays. And
อ๋อนายันบอกว่าเพื่อนคนไทยอะคือนายันโชคดีมากเพราะว่าเพื่อนคนไทยน่ารักมากๆค่ะแล้วก็แบบ มีอัธยาศัยดีนะคะแล้วก็เขามีเพื่อนเยอะมากนะคะแล้วก็แบบมีรอยยิ้มตลอดต่อให้แบบนายันเรียนจบมาแล้วกลับมาอยู่อินเดียค่ะก็ยังติดต่อกันอยู่ก็ยังแท็กคุยกันนะคะยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ
And it's still like we are, like they invite me all the time. So when you are coming to Thailand, please come to visit my home, like come to visit my parents.
เออ
So all the time they ask me to come, but right now it's not like because I'm married now.
อ่าฮะ
I'm a married man, so it's not easy for me to just like whenever I go, yeah,
อ่าฮะ Yes, you have family to take care.
I have a family and just I have a small baby girl.
<laughs> Mm-hmm. Oh, yeah.
She is just a 4-month old, so I have to take care of her and her mother.
Wow, congratulations.
So I have many responsibilities in my home, like to take care of them.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
So in the future, whenever I get a chance to go Thailand, I surely
Mm-hmm.
visit them, like to my all the my friend, like I go one by one.
Wow. อ่าโอเคจบเมื่อกี้นะคะนายันบอกว่าเพื่อนคนไทยของเขาหลายคนเนี่ยก็ ชวนนะคะ invite เนาะแปลว่าชวนก็คือชวนเขาไปเที่ยวเมืองไทยนะคะแต่ว่าเขาก็อยากจะไปมากๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาแต่งงานแล้วนะคะแล้วก็มีภรรยาแล้วก็เพิ่งมีลูกสาวตัวน้อยๆเพิ่งอายุแค่4 เดือนแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เขาก็ตอนนี้คือเป็นผู้นำครอบครัวซึ่งต้องดูแล take care ทั้งภรรยาทั้งลูกด้วยนะคะบางทีไปไหนก็ยังไม่ค่อยสะดวกแต่เขาบอกว่าถ้าเขามีโอกาสเนี่ยเขาอยากจะไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนนะคะแบบไปทุกบ้านที่เขารู้จักเลยอยากมีโอกาสทำอย่างนั้นนะคะก็ เอาเป็นว่า I also invite you to
Yeah, okay, thank you.
visit me in Buriram too and travel around Buriram.
Sure, in future.
I will take you around Buriram.
Okay, sure.
จินจินก็บอกเขานะคะว่าแบบก็เชิญเขาด้วยนะคะบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับค่ะ Okay, now what about India? If anyone who never see India, what would you like to say to them? จินถามเขานะคะว่าอยากให้นายานาบอกพูดถึงคนที่ไม่เคยมาเห็นอินเดียเลยนะคะ ว่านายันอยากจะบอกอะไรถึงท่านผู้ฟังนะคะ
Actually, in India, what I suggest to everyone, those who never come to India,
อือหือ
please come once, because in India you have to see everything. You can see everything. Like we have Himalaya,
อืม อื ม
We have beaches.
เขาบอกว่าอินเดียมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ ต้องมาให้เห็นแบบ once in a life ก็คือสักครั้งในชีวิตต้องมาค่ะ มีเทือกเขาหิมาลัย
Himalaya and beaches we have,
อ่า ฮะ
and like we have every season, like we have winter, we have summer, we have autumn, we have rainy season.
อือฮึ อ่าโอ้ฮะ
So every season they have a like a specifically like in autumn we have many flowers to see, like very beautiful.
อือฮึ อื ม
In Darjeeling you can see like a rhododendron. You see it's very like a, it's like a big tree, but
อืม
there will be the red color flower. So
อือฮึ Because it's autumn, right?
like you see,
อื ม
you said hundreds of trees, like it's blooms like a very red color.
อือฮึ Wow. อ๋อ
And in the middle of autumn, so you will see the another one, the white color
อืม
flower. That's also like a very big tree, but you will see all the white.
อือฮึ
It's like a
อืม
white flower.
Okay.
So you will experience all the like you very cold here, very hot, and it's like a warm weather.
อือฮึ
So everything you can see. And for the Buddhist people, I must suggest you
อือฮึ
once you have to see the places of Buddhists, like
อ่า
Buddha's places. So where Buddha was born,
I will.
where
<laughs>
and where did he get the enlightenment,
อือฮึ
and his first sermon, and where he teaches his teachings. Like in India, there are many places to see, but it's still like you have many places, but you can see, you can choose like which places you want to go.
อือฮึ อืม อือฮึ
But there are many places in India.
อือฮึเมื่อกี้นะคะก็นายยันเล่าให้ฟังนะคะว่าอินเดียด้วยความที่เป็นประเทศที่กว้างใหญ่มากๆนะคะแล้วก็แต่ละเมืองแต่ละฤดูกาลก็จะมีความสวยที่แตกต่างกันนะคะอย่างเขาให้เล่าให้ฟังว่าอย่างช่วงออทัมหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีซึ่งเราก็จะเห็นความสวยงามเขาก็ยกตัวอย่างเมืองดาร์จิลิงนะคะเมืองของเขานะคะว่าแบบบางทีใบไม้เปลี่ยนสีพร้อมๆกันเลยนะคะสวยงามมากแล้วก็ เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ชาวพุทธอะค่ะน่าจะมีโอกาสมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นก็คือต้องได้มากราบสักการะได้มาเห็นสี่สังเวชนียสถานนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าของเราซึ่งจินเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะมีโอกาสได้มาแล้วแต่หลายๆท่านที่ยังไม่มีโอกาสได้มานะคะก็ลองมาค่ะมาอินเดียสักครั้งแล้วจะรู้ว่าอินเดียไม่ได้มีแค่ในสารคดีต่างๆที่บางทีสารคดีบางทีเราเห็นแค่บางมุมของอินเดียแต่จริงๆอินเดียกว้างใหญ่มากๆนะคะแล้วก็เท่าที่จินมาอินเดีย มาแล้ว น่าจะมากกว่า3ครั้งอะค่ะก็ประทับใจกับอินเดียทุกครั้งแล้วก็อยากจะมาที่นี่เรื่อยๆอยากจะเก็บแต่ละเมืองไปเรื่อยๆนะคะก็หวังว่าอยากจะเก็บให้ครบแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะแต่ก็พยายามเรื่อยๆก็วันนี้ขอบคุณนายันมากนะคะ Thank you นายัน so much แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะคะแล้วก็ถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนที่มีโอกาสมาอินเดียกันแล้วสามารถคอมเมนต์แชร์นะคะในโพสต์ของสวทบุรีรัมย์ได้นะคะ Thank you so much bye ขอบคุณนายันค่ะ
Thank you.
ขอบคุณอาจารย์จินนี่นะคะ อยู่อินเดียก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ ในช่วงนี้